สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสมาชิก FC ที่รักทุกท่านนะคะ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะ ทางช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์มวยในศึกมวยไทย7สี ประจำวันอาทิตย์ที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2568 จัดการแข่งขันที่สนามมวยช่อง7สีวิกหมอชิดนะคะ มวยเริ่มแข่งขันตั้งแต่เวลา 14:30 น.ถ่ายทอดสดทางทีวีสีช่อง 7 นะคะ มวยจัดการแข่งขันทั้งหมด 4 คู่ค่ะ นอกจากนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีที่อยู่ในกลุ่มทีเด็ดมวยสด VIP ด้วยนะคะ ได้แนวทางทีเด็ดไปทำกำไรกันแบบเน้นๆเลยนะคะ ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะสำหรับช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะ บริการพรีเมียมครบจบที่เดียวค่ะ เพียงแอดไลน์เข้าไปที่ @mm98 นะคะ @mm98 เพิ่มเพื่อน ID มีแอดนำหน้าตามด้วย mm98 นะคะ เข้ามาเป็นพี่น้องเข้ามาเป็นสมาชิกเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ เพื่อที่จะได้รับเอาข้อมูลมวยดีๆ ทัศนวิจารณ์ดีๆ ไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะ และต้องขอเรียนแจ้งสมาชิกนะคะว่าอันนี้เป็นการออกทัศนวิเคราะห์วิจารณ์มวยแบบล่วงหน้าค่ะ คู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสมของผู้จัดนะคะ เรามาติดตามรับฟังรับชมกันเลยนะคะว่า รายชื่อนักมวยทั้งหมด 4 คู่ที่จะนำมาฝากสมาชิก FC ทุกท่านในวันนี้ มีใครชกกับใครบ้างนะคะ เปิดหัวคู่แรกนะคะ เป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงค่ะ ทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรนะคะ นัก ในพิกัดน้ำหนัก 125 ปอนด์ค่ะ นักชกจากจังหวัดขอนแก่นนะคะ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรค่ะ วัย 18 ปี สูง 170 เซนติเมตรนะคะ ชกมวยมา 70 กว่าไฟต์น้ำหนักปล่อยๆ 60 กิโลค่ะ 3 ไฟต์หลังนะคะ ชนะน็อกยก 2 สายรัตนะพอหอมกลิ่นเมื่อวันที่ 20 ตุลาคมที่ช่อง7สีค่ะ วันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 124 ปอนด์นะคะ ชนะน็อกยก 3 ลูกทุ่งเมทัลชีตพักดีเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายนที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ และล่าสุดนะคะแพ้น็อกยก 3 รักแสนสุขสอทอเหี่ยวบางแสนเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนที่ศึก one ลุมพินีนะคะ วันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 123 ปอนด์ค่ะ มาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะ ดาวสยามสอเตชพันธ์ค่ะพิกัดน้ำหนัก125ปอนด์นะคะนักชกจากจังหวัดตรังค่ะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอเดชพันธ์นะคะวัย18ปีสูง172เซนติเมตรชกมวยมา50กว่าไฟน้ำหนักปล่อยๆ60กิโลนะคะ3ไฟหลังชนะน็อกยก2ยอดพยัคฆ์นุ้ย4มุมเมืองเมื่อวันที่19พฤศจิกายนที่จังหวัดสระบุรีนะคะชนะคะแนนซุปเปอร์จังสอรุ่งศักดิ์เมื่อวันที่22ธันวาคมที่ช่อง7สีค่ะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก121ปอนด์นะคะ และล่าสุดค่ะชนะน็อกยก5เพชรตะวันอนิตยาพรเมื่อวันที่1กุมภาพันธ์ที่อ้อมน้อยนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก123ปอนด์ค่ะ เรามาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่ที่1กันนะคะทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรหรือทัพหลวงอเมืองชุมแพหรือฟ้าอุทัยอบตนาหนองทุ่มตัวเดียวกันนะคะ เป็นมวยประเภทฝีมือครบเครื่องเตะขาเจาะยางกล้าแลกกล้าสวน ชกไว้ในไฟ ล่าสุดในรูปแบบกติกาที่เขาเรียกว่ามีการได้เสียนะคะก็ล่าสุดก็ต่อยไว้เมื่อ วันที่22พฤศจิกายนวันนั้นก็ไปแพ้น็อกเจ้ารักแสนสุขนะคะจากนั้นก็เขาเรียกว่าก็เรื้อไปอ่ะตั้งแต่พฤศจิกายนแล้วก็ เพิ่งขึ้นมาเมื่อวันที่5กุมภาพันธ์วันนั้นก็มาชกในรูปแบบ3ยกกับทางฝั่งของเจ้าสายรัตนพอหอมกลิ่นเป็นการชกโชว์นั่นเองนะคะเป็นการมาชกโชว์ในรูปแบบ3ยกนะ ในขณะที่เจ้าดาวสยามนะคะเป็นน้องชายของเจ้าสิทธิชัยค่ะ เป็นมวยประเภทฝีมือครบเครื่องขวางหน้าศอกสวนแรง3ไฟหลังสดมากๆเลยนะคะก็ชนะมา3ไฟรวดเลยนะคะใน3ไฟนั้นมีน็อก2ไฟชนะคะแนน1ไฟนะ คู่นี้เนี่ยพูดง่ายๆว่าอาวุธหนักแรงทั้งคู่ ใครโดนมีโอกาสหล่นทั้งคู่นะคะ ชอบไปที่ความเขาเรียกว่าการได้ชกสม่ำเสมอร่างกายได้เคลื่อนไหวและก็สดด้วยก็อยู่ที่ทางฝั่งของดาวสยามสอเดชพันธ์นะคะจะเห็นได้ว่าการทำมวยของท่านรองเชษในช่วงนี้มาแรงมากเลยสำหรับค่ายมวยสอเดชพันธ์นะคะในพิกัด125ปอนด์น้ำหนักปล่อยเท่ากันก็ถือว่าไม่มีใครเสียเปรียบได้เปรียบนะคะด้านรูปร่างก็ดาวสยามได้เปรียบลอยนิดนึงนะสูงกว่า2เซนติเมตรนั่นเองนะคะสำหรับทัศนมุมมองของมวยคู่แรกนะคะดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะ ขอฟันธงว่า ดาวสยามสอเดชพันธ์ค่ะจะชนะเจ้า ทัพหลวงเพชรเกียรติเพชร ต้นทำใจนิดๆนะคะแต่ก็หนักแรงพอๆกันนะ วัดไปที่การยืนระยะแรงปลายอยู่ที่ทางฝั่งของเจ้าดาวสยามนั่นเองนะคะ ไปต่อกันที่คู่ที่2ของรายการเลยนะคะเป็นการพบกันระหว่าง นักชกทางด้านมุมแดงค่ะมนพระรามสิทธิเพชรฉลูกัน พิกัดน้ำหนัก102ปอนด์นะคะ นักชกจากจังหวัดราชบุรีนะคะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเดชรัตน์ค่ะวัย16ปีนะคะสูง164เซนติเมตร ชกมวยมา40กว่าไฟต์น้ำหนักปล่อยๆ50กิโลนะคะ3ไฟต์หลังค่ะ ชนะคะแนนเพชร3เพชรมวยไทยเมื่อวันที่28กรกฎาคมที่ช่อง7สีนะคะวันนั้นเป็นการป้องกันแชมป์102ปอนด์ช่อง7นะคะชูสวนราคาแล้วก็มาแพ้คะแนนจีรวัฒน์สราชภูมิเมื่อวันที่5ตุลาคมที่อ้อมน้อยนะคะวันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก103ปอนด์นะคะ และล่าสุดค่ะชนะคะแนนจีรวัฒน์สราชภูมิเมื่อวันที่1ธันวาคมที่ช่อง7สีนะคะ ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก102ปอนด์เป็นการป้องกันแชมป์รุ่น102ปอนด์เวทีช่อง7สีนั่นเองนะคะ มาดูทางด้านคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะน็อตใหม่วออูราชาค่ะ พิกัดน้ำหนัก102ปอนด์นะคะนักชกจากจังหวัดสระแก้วค่ะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยวออูราชานะคะนักชกวัย17ปีสูง170เซนติเมตรนะคะชกมวยมา60กว่าไฟต์น้ำหนักปล่อยๆ50กิโลค่ะ3ไฟต์หลังนะคะแพ้คะแนนเพชรพอใจบาสทุ่งเขาหลวงเมื่อวันที่12ธันวาคมที่ราชดำเนินค่ะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก103ปอนด์นะคะ ชนะคะแนนขุนหารดาบเรศปสเมื่อวันที่3มกราคมที่รังสิตนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก102ปอนด์ค่ะ และล่าสุดนะคะแพ้คะแนนเพชรพอใจบาสทุ่งเขาหลวงเมื่อวันที่25กุมภาพันธ์ที่รังสิตชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก105ปอนด์นะคะ เรามาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่ที่2กันนะคะ มนพระรามก็คือดีกรีแชมป์102ปอนด์ของช่อง7เลยนะคะก็ถือว่าชกเวทนี้ก็เป็นเวทถนัดของเขาเลยเป็นเวทที่ดีเลยนะคะเป็นมวยประเภท ฝีมือครบเครื่องเลยนะคะบูสู้ดุดันพระเอกเลยสำหรับเวทีแห่งนี้สำหรับช่อง7นะคะในขณะที่ทางฝั่งของ เจ้าน็อตใหม่วออูราชามสำหรับไฟนี้ก็ถือว่าเป็นทีมเยือนเพราะว่าข้ามศึกมาจากเพชรยินดีนะคะข้ามศึกมาจากเพชรยินดีวันนี้ได้เปรียบรูปร่างสูงกว่าประมาณ6เซนเลยนะคะสูงกว่าได้เปรียบกระดูก ได้เปรียบรูปร่าง แต่วันนี้เจอกันที่ช่อง7ในพิกัดน้ำหนัก102ปอนด์เป็นเวทที่ถนัดของเจ้า มนพระรามเลยเพราะเป็นแชมป์ รุ่นนี้อยู่แล้วนะคะและที่สำคัญที่สุดมนพระรามจะได้ชกกลางวันอยู่สม่ำเสมอในขณะที่ทางฝั่งของเจ้าน็อตใหม่นะคะแม้จะได้เปรียบรูปร่างได้เปรียบกระดูกมวยแต่วันนี้ชกกลางวัน ที่ผ่านมาของเจ้าน็อตใหม่เนี่ยชกอยู่ในสายศึกเพชรยินดีก็ส่วนใหญ่จะจัดตอนเย็นตอนค่ำจะชกอยู่กลางคืนซะส่วนใหญ่วันนี้มาต่อยกลางวันแล้วบีบเวทลงมาต่อย102เนี่ยมองว่าความได้เปรียบจะอยู่ทางฝั่งของเจ้ามนพระรามนะคะน็อตใหม่เนี่ยเป็นมวยขวาสูงยาวฝีมือครบเครื่องดักเสียบดักแทงพริ้วเหลี่ยมเชียงดีอาวุธแรงทุกลูก แม้จะเป็นอย่างนั้นก็ตามแต่วันนี้ต่อยที่เวทีช่อง7สีนะคะมองว่าความได้เปรียบครบวงจรเลยวันนี้จะอยู่ที่ทางฝั่งของเจ้ามนพระรามทำนิดทำหน่อยราคามาหน้าเสือดีนั่นเองนะคะสำหรับทัศนมุมมองของดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะขอฟันธงว่ามวยคู่ที่2ของรายการนะคะมนพระรามสิทธิเพชรฉลูกัน จะชนะเจ้าน็อตใหม่วออุรชาค่ะ ก็ผ่านไปแล้วสำหรับทัศนวิจารณ์ดีๆ2คู่วันนี้ที่นำมาฝากพี่น้องสมาชิก FC ที่รักทุกท่านนะคะก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะสำหรับช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะบริการพรีเมียมครบจบที่เดียวนะคะเพียงแอดไลน์เข้าไปที่ @mm98 เพิ่มเพื่อน ID มีแอดนำหน้าตามด้วย mm98 นะคะเข้ามาเป็นพี่น้องสมาชิกเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะเพื่อที่จะได้รับเอาข้อมูลดีๆทัศนวิจารณ์ดีๆไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะ ไปต่อกันที่มวยคู่ที่3ของรายการเลยนะคะเป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงค่ะไกรทองพียูผ้าใบนะคะพิกัดน้ำหนัก124ปอนด์ค่ะ นักชกจากจังหวัดสุราษฎร์นะคะซ้อมอยู่ที่โรงเรียน กีฬาสุราษฎร์ค่ะวัย19ปีนะคะสูง170เซนติเมตรค่ะชกมวยมา50กว่าไฟน้ำหนักปล่อยๆ60กิโลนะคะ3ไฟหลัง ชนะคะแนนพรนำโชคสภูมิพัฒน์เมื่อวันที่10พฤศจิกายนที่ช่อง7สี ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก121ปอนด์นะคะชนะคะแนนขจรไกลเพชรเกียรติเพชรเมื่อวันที่29ธันวาคมที่ช่อง7สีค่ะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก120ปอนด์นะคะและล่าสุดชนะคะแนนเด็กดอย TN มวยไทยเมื่อวันที่16กุมภาพันธ์นะคะ ที่สนามมวยราชดำเนินค่ะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก128ปอนด์นะคะ มาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะ จอมโหด JP Power ค่ะพิกัดน้ำหนัก124ปอนด์นะคะนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยบางเทามวยไทยที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ นักชกวัย19ปีค่ะสูง167เซนติเมตรค่ะ ชกมวยมา100กว่าไฟน้ำหนักปล่อยๆ59กิโลนะคะ3ไฟหลัง แพ้คะแนนทีเด็ดช้างนครศรีเมื่อวันที่13ตุลาคมที่ช่อง7สีนะคะวันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก119ปอนด์ค่ะ ชนะคะแนนเพชรพฤหัสสิทธิ์ฉลองศักดิ์เมื่อวันที่24ธันวาคมที่101นะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 119 ปอนด์ค่ะ และล่าสุดนะคะ ชนะคะแนนรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มมวยนุ่มนิ่ม TN มวยไทยเมื่อวันที่ 19 มกราคมที่ราชดำเนินนะคะวันนั้นมาเสริมแทน ชกที่พิกัดน้ำหนัก 129 ปอนด์นะคะ เรามาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่ที่ 3 กันนะคะ ไกรทอง พียูผ้าใบหรือโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์นะคะ เป็นมวยประเภท ครบเครื่อง นอกได้ใดดีมีทุกลูกเลยนะคะบูสู้ดุดัน ยืนระยะได้ 5 ยกคือสู้จริงๆสำหรับมวยตัวนี้นะคะและโดยเฉพาะฟอร์มล่าสุด 3 ไฟไร้พ่ายสดมากๆเลยนะคะแล้วก็สดที่เวทีแห่งนี้ 2 ไฟแล้วก็ไปสดที่ราชดำเนินอีก 1 ไฟ ก็หมายความว่า พูดง่ายว่าในเวทีช่อง 7เนี่ยเขาโอเคเลยสำหรับเจ้าไกรทองนะคะ ในขณะที่ทางฝั่งของเจ้าจอมโหด เป็นมวยประเภทมวยเข่าศอกแรงบูดุดันตีหน้าซ้ายหน้าดีตีมีการตีล็อกตีรัดตีแทงยัดไส้แรง ความเป็นมวยกระดูก อยู่ที่ทางฝั่งของเจ้า จอมโหดนะคะอยู่ที่ทางฝั่งของเจ้าจอมโหดวันนี้จอมโหด JP Power หรือว่าวออุรชาหรือว่าสิทธิ์เจ๊กันตัวเดียวกันเลยนะคะแต่ว่ากันที่เวทน้ำหนักวันนี้จะเจอกันที่พิกัดน้ำหนัก 124 ปอนด์นะคะมองว่าความได้เปรียบเวทอยู่ที่ทางฝั่งของเจ้าไกรทองนะคะน้ำหนักปล่อยเยอะกว่าคือ 60 ในขณะที่ทางฝั่งของเจ้าจอมโหด 59 นะคะ ฝีมือมวยก็ไม่ต่างกันนะก็จอมโหดเนี่ยจะเร่งเข่าประเภทปลายๆ แต่ต้นๆในความครบเครื่องความบู๊ดุดันกำลังได้ใจฟอร์มกำลังเข้าฝัก กำลังสดกำลังห้าวนี่อยู่ที่ทางฝั่งของเจ้าไกรทองนะคะวันนี้ ถามว่าจอมโหดเองสดหรือไม่ก็สดเหมือนกัน2ไฟไร้พ่ายเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะไฟล่าสุดที่สามารถชนะคะแนนเจ้ารุ่งเรืองเล็กได้ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะคะแต่วันนี้ต่อยกลางวันต่อยช่อง7สีมองว่าน้ำหนักนี้เวทนี้และ บรรยากาศสิ่งแวดล้อมทุกอย่าง นะคะในทัศนะมุมมองของดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะขอฟันธงว่าไกรทองพียูผ้าใบนะคะจะชนะเจ้าจอมโหด JP Power ค่ะ ไปปิดท้ายรายการกันที่มวยคู่ที่ 4 นะคะซึ่งเป็นมวยคู่เอกนำรายการนั่นเอง เป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงนะคะเพชรแสนแสบสจารุวรรณค่ะพิกัดน้ำหนัก 124 ปอนด์นะคะนักชกจากจังหวัดอุบลค่ะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสจารุวรรณนักที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะวัย 22 ปีค่ะสูง 169 เซนติเมตรนะคะชกมวยมา 80 กว่าไฟต์น้ำหนักปล่อยๆ 64 กิโลค่ะ 3 ไฟหลังนะคะชนะคะแนนเอกลักษณ์สอสมานกาเมนเมื่อวันที่ 17 กันยายนที่อุบลนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 125 ปอนด์แต่มาชั่งได้ 124.5 ขาดจุด5นั่นเองนะคะ ชนะคะแนนดาบดำปตท.ทองทวีเมื่อวันที่ 13 ธันวาคมที่ศึก one ลุมพินีวันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 125 ปอนด์นะคะ และล่าสุดค่ะชนะคะแนนศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้มเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ที่ราชดำเนินนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 125 ปอนด์ค่ะ มาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะปานเทพเอกเมืองนนท์ค่ะพิกัดน้ำหนัก 124 ปอนด์นะคะนักชกจากจังหวัดกระบี่ค่ะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์ป่าตองที่จังหวัดภูเก็ตนะคะนักชกวัย 24 ปีค่ะสูง 175 เซนติเมตรชกมวยมา100 กว่าไฟแล้วน้ำหนักปล่อยๆ 60 กิโลนะคะ3 ไฟหลังเสมอราชเดช TN มวยไทยยิมเมื่อวันที่ 6 ตุลาคมที่ช่อง 7 สีชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 122 ปอนด์นะคะ แพ้คะแนนราชเดช TN มวยไทยยิมเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนที่ราชดำเนินค่ะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 121 ปอนด์นะคะ และล่าสุดค่ะชนะฟาวยก 2 ฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์เมื่อวันที่ 19 มกราคมที่ช่อง 7 สีนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 123 ปอนด์ค่ะ เรามาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่เอกนำรายการกันนะคะ เพชรแสนแสบสอจารุวรรณนะคะมวยบู๊มวยซ้ายเข่าในเหนียวเปิดเกมเตะขาเจาะยางต่อยซ้ายแรงบู๊ดุดันปลายแข็งแกร่งเลยนะคะและโดยเฉพาะ3ไฟหลังไร้พ่ายฟอร์มสดมากๆเลยนะคะสำหรับทางฝั่งของเจ้า เพชรแสนแสบ และก็เคยไปประกาศ บารมีศักดิ์ศรีที่ศึก one ลุมพินีมาแล้วด้วยนะคะวันนั้นก็ด้วยการเอาชนะคะแนนเจ้าดาบดำมาก็ถือว่าฟอร์มกำลังสดกำลังห้าวเลยสำหรับ ทางฝั่งของเจ้าเพชรแสนแสบในชั่วโมงนี้นะคะในขณะที่ทางฝั่งของเจ้าปานเทพ นักชกรุ่นพี่นะคะ นักชกรุ่นพี่แก่กว่า2 ปีนะ เป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลม เปิดเกมค้ำแทงคว้าคอแทงยัดไส้แรง แต่3ไฟหลังเนี่ยมองว่า ยังไม่เท่าไหร่นะคะวันนั้นเนี่ยไฟล่าสุดเนี่ยตอนที่ไปเจอกับเจ้าฉัตรพลอยวันนั้นก็ถือว่าชนะฟาวไมก็ยังไม่ทันได้เห็นฟอร์มโดดเด่นอาวุธมวยที่โดดเด่นนะคะใน3ไฟหลังของทางฝั่งของเจ้าปานเทพเนี่ย ยังดูไม่โดดเด่นถ้าเทียบฟอร์มกับทางฝั่งของเจ้าเพชรแสนแสบแล้วเนี่ยเขาเรียกว่า เพชรแสนแสบกำลังได้ใจแล้ววันนี้ชกที่พิกัดน้ำหนัก124เนี่ยความได้เปรียบจะอยู่ที่ทางฝั่งของเจ้าเพชรแสนแสบสจารุวรรณนะคะเพราะมองว่า ความสดด้วยห้าวด้วยแล้วก็ด้วยเวทด้วยนะคะน่าจะ ผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้ นะคะ ก็ในทัศนะมุมมองของดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะขอฟันธงว่ามวยคู่เอกนำรายการค่ะเพชรแสนแสบสจารุวรรณนะคะจะชนะเจ้าปานเทพเอกเมืองนนท์ค่ะ ก็ครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับทัศนวิจารณ์มวยดีๆ ในศึกมวยไทย7สีในวันนี้ที่ดิฉันเซียนเปรี้ยวได้นำมาฝากกับพี่น้องสมาชิก FC ที่รักทุกท่านเลยนะคะก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะสำหรับช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะบริการพรีเมียมครบจบที่เดียวนะคะเพียงแอดไลน์เข้าไปที่ @mm98 เพิ่มเพื่อน ID มีแอดนำหน้าตามด้วย MM98 ค่ะเข้ามาเป็นพี่น้องเข้ามาเป็นสมาชิกเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะเพื่อที่จะได้รับเอาข้อมูล ดีๆทัศนวิจารณ์มวยดีๆไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะและที่สำคัญได้ข้อมูลดีๆไปแล้วนะคะเข้าตัวถูกไปแล้ว อยู่ใน เป็นผู้ได้เปรียบแล้วเนี่ยจงใช้ความได้เปรียบให้เป็นประโยชน์ กรุณาแต่งตัวออกตัวกินสองข้างชูข้างไหนก็ได้เงินกลับบ้านนั่นเองนะคะ ก่อนจากกันเรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะศึกมวยไทย7สีค่ะ ประจำวัน อาทิตย์ที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2568 นะคะ คู่ที่ 1 ค่ะดาวสยามสเดชพันธ์นะคะจะชนะทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรค่ะ คู่ที่ 2 นะคะมนพระรามสิทธิเพชรฉลูกันค่ะ จะชนะน็อตใหม่วออุรชานะคะ คู่ที่ 3 ค่ะไกรทองพียูผ้าใบนะคะ จะชนะเจ้าจอมโหด JP Power ค่ะ และคู่ที่ 4 นะคะเพชรแสนแสบสจารุวรรณค่ะ จะชนะเจ้า ปานเทพเอกเมืองนนท์นะคะก็ครบถ้วนขบวนความสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยสมาชิกที่รัก ทุกท่านด้วยเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความโชคดีค่ะเข้าตัวแพ้ก็ขอให้ได้เงินนะคะวันนี้ดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะขอกราบลาสมาชิก FC ที่รักทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ